เอาละ มา พาทัวร์หน้าบ้าน สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เอาช่องนี้พาทัวร์หน้าบ้านหน่อยอู้บรรยากาศบ้านเราดีดีดูสิเนี่ย ฮะ ให้ดูบรรยากาศรอบบ้าน อุ้ย บรรยากาศดีมาก หมู่บ้านเรานี่มีเพื่อนบ้านน่ารัก มีนิติบุคคลที่ขยันขันแข็งสุดๆนี่ ทำให้ชีวิต อยู่แล้วมีความสุขมากๆเพื่อนบ้านน่ารัก มีน้ำใจ เดี๋ยวกันให้ดูตรงนี้กันนะ อันนี้โอ้โห เราจะต้อง ตัดหาตัดเดี๋ยวกันจะมีเวลา หาเวลามาตัดนี่กัน เถาเนี่ยเถาเนี่ยเถาเนี่ย เถาอะไรสักอย่างเนี่ยเราไม่รู้จักนะ ขึ้นเต็มไปหมดอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เถาพวกเนี้ย เนี่ย เถาอะไรก็ไม่รู้ หมักทำปุ๋ย เขาก็จะพันไปทั่วมันเนี่ย ดูอ่ะ ใบอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกัน พันผักเป็ดด้วย คลุมหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะต้องตัดออกให้หมดเลยเนี่ย ดูพันต้น มะยมบ้านเราไม่ค่อยได้กินนะกินแต่ยอดอ่อนๆจิ้มน้ำพริกแล้วไปปักชำได้นะ เดี๋ยวจะตัด ยอดมะยมมาปักชำเนี่ยปักชำติดง่ายด้วย นี่ ไม่ต้องเพาะเมล็ดโตดีดี เด็ดเด็ดแบบนี้นะแล้วเอาข้อโอ้ย เนี่ย ตัดใต้ข้อนะตัดใต้ข้ออย่างนี้ กัน หักเลย นี่อย่างเงี้ย กดจมดิน กดลงดินเลยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวต้องมาตัดจริงๆนะเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ เด็ดยอดมะยมมานะ เนี่ยตัดใต้ข้อ เนี่ย กดให้จมดินเลย เนี่ยให้ข้อเขาจมดินนะกดดินให้แน่นเดี๋ยวเราก็จะได้มะยมอีก หนึ่งต้น นะ กินดีมีประโยชน์ไหม ลดน้ำตาลในเลือดได้นะ โอ้โห นี่อ่อมแซบ อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทางนี่กินดีมีประโยชน์บำรุงกำลังบำรุงสายตาได้ดีมาก ตัดปักชำก็ติดง่ายๆเนี่ยเอาไปทิ่มลงดินเนี่ยรากจะงอกตามข้อนะ เนี่ย บ้านใครนะคือรสชาติเขาจะคล้ายอะไรเปล่าคล้ายตำลึง คล้ายตำลึงเลย เอาไปแกงอ่อมเนี่ยส่วนมากหลายๆคนเขาจะเอาไปแกงอ่อมแต่กินสดๆกับแกล้มกับน้ำพริกส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ได้เป็นอย่างดี โดนไอ้นี่ เดี๋ยวเราจะมาตัดนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจบคลิปก่อน จบคลิปปุ๊บเดี๋ยวจะมาตัดออกให้หมดเลย ลามและลาม ไปนี่ นี่ ดู อึ๊บ เห็นไหม นี่ผักปลังนะเนี่ยผักปลังก็ซ่อนอยู่ผักปลังนี่แกงส้มอร่อยอร่อย เนี่ย ลวกจิ้มน้ำพริกอ่อมก็อร่อย เดี๋ยวกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมารื้อ ผักเป็ดญี่ปุ่นโดน เทคโอเวอร์ไปหมดแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะ นี่ผักเป็ดก็อยากให้ทุกคนปลูกนะตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆนี่ เวลาเขาติดดอกดอกเขาแก่ๆร่วงตรงไหนเขาก็ติดนะ อึบ เฮ้ยมีตัวต่อตัวแตน จะต้องค่อยๆตัด นี่ น้อยหน่า ที่เพาะจากเมล็ดกิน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 แล้วก็ว่าฝังฝังฝังไว้เกิดขึ้นมาเต็มโอ้ย ดูพี่หอยสิ เห็นไหม นี่ มาเป็นครอบครัวเลยโอ้ย พี่หอยเยอะจัด เยอะ เยอะมาก ดู เต็มเลย เต็ม เยอะ